ต้นกวักมรกต ออกดอกแล้วครับ มีความเชื่อว่าเมื่อนำมาปลูกแล้วจะเป็นการเสริมโชคลาภ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับที่ผู้ชาวบ้านจะนิยมปลูกกันมากเลยนะครับนั่นก็คือต้นกวักมรกตนะครับ เห็นบางคนบอกว่าปลูกมา 3-4 ปีแล้วก็ยังไม่เคยเห็นดอกของกวักมรกตเลยนะครับ แต่สำหรับต้นที่บ้านนี้ปลูกไม่กี่เดือนนะครับ ก็ออกดอกแล้วครับมาออกเดือนมีนาคมนะครับตอนต้นเดือนนี้เองนะครับ สำหรับเทคนิคเสริมดวงต้นกวักมรกตหรือไม้มงคลเรียกเงินทองเข้าบ้านไม่ขาดสายไหลมาเทมานะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวนี้บางครั้งคนเราก็ต้องพึ่งทางใจเพื่อเป็นความหวังทำให้หัวใจชุ่มชื่นได้นะครับแต่อันที่จริงความเชื่อเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะมีกันมานานตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้วนะครับอย่างในเรื่องของต้นไม้มงคลก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นความเชื่อที่มีกันมานานอย่างเช่นต้นกวักมรกตที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนนะครับแต่ถ้ามีสองอย่างผสานเข้าด้วยกันก็น่าจะทำให้เกิดความสำเร็จหรือเกิดสิ่งดีๆกับผู้คนเราได้ง่ายกว่านะครับอย่างน้อยมันก็เป็นที่พึ่งทางใจที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ดังนั้นการปลูกไม้มงคลจึงกลายเป็นที่นิยมมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับและต้นกวักมรกตก็เช่นกันนะครับ ที่เราชาวไทยมีความเชื่อกันว่าถ้านำมาปลูกในบริเวณบ้านจะช่วยส่งเสริมการมีโชคลาภนะครับ กวักเงินกวักทองกวักมรกตเข้ามายังบ้านเช่นเดียวกับชื่อของมันเลยนะครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าปลูกเอาไว้เพื่อช่วยเรียกทรัพย์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ สำหรับวิธีการปลูกต้นกวักมรกตนะครับ ต้นกวักมรกตนั้นเป็นพืชหัวดังนั้นจึงขยายพันธุ์ได้ด้วยการแยกหัวนะครับแต่อีกวิธีการก็คือใช้ใบในการปลูกก็ได้นะครับซึ่งวิธีการก็คือตัดใบให้เหลือก้านเพียงเล็กน้อย แล้วจึงนำมาไปแช่น้ำเพื่อให้รากงอกออกมาจึงค่อยๆนำไปปลูกนะครับแต่ถ้าจะนำใบไปปักลงดินเลยก็ได้เช่นกันนะครับแต่การปลูกด้วยใบจะต้องใช้เวลามากกว่าการปลูกด้วยหัวนั่นเองนะครับ หรือจะใช้ก้านใบมาปักชำก็ได้นะครับ แต่สำหรับต้นที่บ้านนี้คือใช้หน่อมาปลูกนะครับ สำหรับต้นกวักมรกตนิยมนำมาปลูกภายในบริเวณบ้านเพราะถือว่าเป็นไม้มงคลช่วยเรียกทรัพย์นะครับ สำหรับการดูแลรักษาต้นกวักมรกตนั้นจะต้องรดน้ำไม่มากนักนะครับส่วนเรื่องแมลงรบกวนไม่ค่อยพบปัญหาให้ลำบากใจมากเลยนะครับ นอกจากนี้ควรที่จะมีใส่ปุ๋ยละลายน้ำลดให้มันประมาณเดือนละ1ครั้งนะครับ และระวังเรื่องโรคหัวเน่าและรากเน่าอันเนื่องมาจากการรดน้ำที่มากเกินไปด้วยนะครับ สำหรับต้นกวักมรกตมีข้อดีก็คือสามารถที่จะนำไปปลูกในพื้นที่ที่มีแสงน้อยอย่างเช่นปลูกประดับในบ้านประดับในออฟฟิศปลูกในห้องน้ำปลูกตามโรงแรมรีสอร์ทต่างๆหรือที่ใดก็ตามที่มีแสงเพียงพอเล็กน้อยได้แค่นั้นเองนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกได้ในที่มีแดดรำไรหรือที่ร่มที่มีแสงเพียงเล็กน้อยก็ปลูกได้แล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วกวักมรกต มันยังเลี้ยงง่ายเพราะไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆอีกทั้งยังเป็นไม้ประดับที่ช่วยกรองอากาศและดูดสารพิษได้ดีอีกด้วยนะครับ มันจึงเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่สำคัญมันมีความสวยงามเพราะมีใบสวยเป็นมันเงาเลยนะครับและมีสีเขียวที่ดูสดชื่นอีกทั้งถ้ามันออกดอกมันจะแทงช่อออกมาคล้ายดอกเดหลีนะครับต้นไม้ชนิดนี้จึงดูเหมือนมีมนต์เสน่ห์ที่เย้ายวนดูดีและดูมีราคาจนเป็น กลายเป็นต้นไม้ที่มีคนปลูกจำนวนมากอย่างเช่นทุกวันนี้เลยนะครับอย่างเช่นที่เห็นนี้ก็คือดอกของ ต้นกวักมรกตนะครับดูแล้วสวยงามมากเลยนะครับ นานๆถึงจะออกสักทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากแง่คิดไว้สักนิดนะครับ ก็คือปลูกต้นไม้ต้องรู้จักใส่ใจ รู้ใจเขาว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับหัดสังเกตเขาด้วยนะครับว่าร้อยตำราไม่เท่ากับการดูแลด้วยตัวเองนะครับ รักกับชอบนั้นมันต่างกันนะครับรักก็คือจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับชอบอยากได้มาชื่นชมดูแลเห่อตามกระแสเขาก็ว่าดีก็คว้ามานะครับเมื่อไม่ได้อย่างที่คาดหวังก็ทิ้งขว้างเขาไปเหมือนกันนะครับ ต้นไม้นั้นก็คือต้นไม้นะครับเป็นพลังงานบวกที่ทำให้เราพักผ่อนสบายใจสบายตาเหมือนที่พักใจที่พักผ่อนนะครับเพื่อความร่มรื่นความสดชื่นเพื่อเป็นพลังบวก เขาไม่สามารถเรียกทรัพย์หรือทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้นะครับมันเป็นความเชื่อความหวังและเป็นกำลังใจให้เราดำเนินชีวิตได้ต่อไปนะครับ เหมือนกุมารทองพระดีๆหรือเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรเลยแต่มันก็อยู่ที่เราว่าจะเชื่อหรือไม่นะครับ มันเป็นพลังบวกอย่างหนึ่งที่เราคิดเสมอว่ามันต้องดีขึ้นรวยขึ้นเหมือนเราคิดว่าเราทำได้มันก็จะเป็นแรงกระตุ้นว่าเราทำได้นะครับทุกสิ่งที่อยู่ที่ดวงวาสนาและอยู่ที่ตัวเราทำนะครับปลูกเพราะรักอย่าปลูกเพราะเขาว่าดีนะครับ อย่างไรก็ดีก็ขอให้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ฝากชมภาพสวยๆคลิปสวยๆจากท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ